สวัสดีค่ะ PS กนกรดาวิชากุลค่ะ ถ้ายังจำได้นะคะ ผลงานที่ผ่านมาของ PS ค่ะ เคยได้ตำแหน่ง Miss Body Perfect นะคะ จากการประกวดนางสาวไทยปี 2552 ค่ะ แล้วก็เป็นนางเอกภาพยนตร์เรื่องผู้หญิง 5 บาปภาค 2 นะคะ ส่วนตอนนี้ก็เป็นพิธีกรทางช่อง True Vision 83 ค่ะ เหตุผลที่เลือกคลาร่าพลัสนะคะ ง่ายๆเลยคือมันสามารถทำให้ PS เป๊ะได้แบบนี้ค่ะ เรียกได้ว่าทำให้สวยตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกเลยค่ะ นอกจากจะทำให้เรื่องของผู้หญิงนะคะ ทุกอย่างดูดีแล้ว ก็ทำให้สวยออกมาเปล่งปลั่งทั้งผิวหน้าแล้วก็รูปร่างด้วยค่ะ
You got a lot of the sex appeal, but play around because I'm for real. Stick about it and for me. You know I want you around. Oh, your body feel like a mocha. Come get a little closer and bite me in la boca.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Lady Pink อยากจะบอกนะคะว่าตอนนี้คุณผู้ชมค่ะโอ้โห
ทำไมครับ
ถ้าให้พูดถึงผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงตอนนี้นะคะ หลายหลายคนเชื่อว่าทุกคนเลยไม่มีใครไม่รู้จักกับนี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์คลาร่าพลัส
ลาบพลัสครับครับครับ
ไม่มีใครไม่รู้จักจริงๆ และตอนนี้นะคะยอดขายมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วด้วย เรียกได้ว่ายอดขายถล่มทลายเลยจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนในวงการบันเทิงคนนอกวงการบันเทิงนะคะ อาชีพไหนเขาก็ทานคลาร่าพลัสกันหมดเพราะว่าผู้หญิงเราพี่ไทยจ๋า
จ๋า
โอ้ยเดี๋ยวก็ปวดหัวปวดท้องปวดนู่นปวด
ปัญหามากมายเยอะแยะ
โอ้ ยปวดหัวปัญหาเยอะไปหมด
เรื่องสุขภาพเรื่องความสวยความงามทั้งสิ้น
นั่นไง นั่นไง
หมดเงินนี่เป็นหมื่นเป็นแสนเพื่อทำให้ตัวเองสวยไง
ยอมนะ ก็นั่นไง
บางทีก็ทำไปหมดกันไปเปล่าไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาเลย
ก็ใช่ไงแล้วบางคนทานอาหารเสริมผิดหวังกับทุกผลิตภัณฑ์
อ่า อืม ถูกต้อง
แต่ปรากฏว่าพอมาเจอคลาร่าพลัสโอแม่เจ้า
โอ้โห
เหมือนกับเป็นอะไรที่ช่วยให้ผู้หญิงของเราเนี่ยสุขภาพดีสวยและรวยด้วย จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะต้องบอกว่าวันนี้เราได้รับเกียรติค่ะการันตีมากๆที่เขาบอกเลยว่าเคล็ดลับซุปตานะคะคืออะไรทำไมหุ่นถึงเสี้ยขนาดนี้
<laughs> โอ้ ดีกรีหลายอย่างมากผู้หญิงคนนี้จริงๆ
เอ้า เขาได้รางวัลหุ่นสวยหุ่นดีด้วย
perfect
จากนางสาวไทยเวที
นางสาวไทยปี 52
นี่แหมเป๊ะเลยนะจำแม่นเลยนะ
ปี 52
แล้วเธอก็ยังมีผลงานใครที่ได้ติดตามชมภาพยนตร์เรื่องผู้หญิง
ผู้หญิง
5บาปต้องรู้จักเขา
5 บาทหรือ5บาท
5บาป
ผู้หญิงห้าบาป
ห้ามบาป
แต่ดูหน้าตาลักษณะไม่น่าจะเป็นคนบาปนะ
ไม่ใช่หรอก อย่ารอช้าดีกว่าต้อนรับค่ะคุณเพียรกนกลดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ
เล่นเป็นบาปที่เท่าไหร่คะ
บาปที่ห้าเลยค่ะ
ดีใจ
โอ้โห
เล่นเป็นผู้หญิงห้าบาปแล้วก็อยู่บาปที่ห้าแล้วก็
บาปที่ห้าที่บาปที่แบบว่าดีสุด
ในเรื่องไม่ค่ะในเรื่องเปิดตัวมาแบ๊วสุดอะไรอะหนูไม่รู้
รุนแรง
รู้ว่า
เรื่องอะไรเงี้ยพอตอนจบเลวสุดค่ะ
นั่นไงนั่น
เลยโอ้โห
ค่ะแต่ตัวจริงไม่นะคะ
ไงที่
ไม่ไม่ไม่
นี่ไง
ไม่ค่ะ
คุณดูเป็นสุภาพเขาเรียกว่าเป็นกุลสตรีมาก
โอ้ ยสาธุค่ะ
มีงามเพียบพร้อม
ค่ะ
ค่ะ
กัลยาณีทั้งหมด
โอ้โหขนาด
ค่ะ
อืม
นั้น
ขนาดนั้นเลยอะ
จริง
<laughs> แล้วสวยอย่างนี้มีปัญหาอะไรคะเนี่ย
ปัญหามากที่สุดก็คือเวลาเป็นประจำเดือน
ๆเออ
เป็นยังไงคะ
แล้วจะปวดท้องยิ่งเป็นวันแรกอะค่ะ
อ๋อ
จะปวดหลังด้วยแล้วก็
อืม
อ๋อ
ไมเกรนขึ้นปวด
โอ
ทร้มานเนาะทรมาน
ท้องใช่ค่ะคือขับรถแทบไม่ได้ค่ะแบบจะอ้วกแล้วถ้าวันหนึ่งที่มีงานแล้วดันเป็นวันนั้นของเดือนอะ
อ๋อ นี่แสดงว่าหนักมากนะถ้า
ใช่
หนักค่ะ
เป็นหนักหนัก
เป็นหนักนะ
เป็นหนักค่ะก็คือจะอ้วกแล้วก็จะแบบไมเกรนขึ้นค่ะทำให้วันนั้นแบบเสียงานอะ
เซ็งเลย
เผื่อวันนั้นต้องไปโชว์ตัวค่าตัวเป็นแสนเนี้ย
โอ้
นั่นไง
โอ้ ย
นั่นไง
ย
ก็พลาดค่ะทำให้พลาดแล้วอีกอย่างพอหลังจากที่ก่อนเป็นประจำเดือนสิวก็จะขึ้นใช่ไหมคะหน้าก็จะ
อืม
ค่ะ
ไม่ใส
อ๋อ
นอกจากจะหงุดหงิดว่าปวดท้องแล้วยังหงุดหงิดด้วยว่าหน้าฉันไม่สวยไม่ใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ทำให้เกิดปัญหาหลายอย่าง
อันนี้ คือธรรมชาติของตัวเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้เจอพี่สาวก็เล่นหนังด้วยกันคือพี่ออยสรุตานั่นเองเวลาไป
อืม
ค่ะ
งานด้วยกันอย่างเงี้ย
พี่ออย
พี่ออย
พี่ออยเขาก็มานี่
ค่ะพี่ออ
ใช
อ่
ยสรุตาก็แบบ
่
า
ว่าเวลาไปงานเจอก็เลยบ่นพี่ออยมียาแก้ปวดไหมยาปวดท้อง
อ๋อ
อ่า
ปวดประจำเดือนมากเลยพี่ออยบอก
อ๋อ
อุ้ยจริงหรือเปล่าเธอนี่ยังปวดท้องประจำเดือนอยู่อีกเหรอ
จริง <laughs> นึกว่าเธอเป็นกระเทน
โอ้โหเชยมากมาก
พี่ออยก็เลยบอกว่านี่ไปเลยก็หยิบเม็ดนี้มาให้ค่ะก็
อ่าให้
แกพี่ออยก็เลยว่านี่ไม่ใช่ยาแก้ปวดธรรมดานะลองทานดูอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ก็พอได้ทานคลาร่าพลัสไปปัญหาเหล่านี้ก็หายไปหมดเลย
โอ้โห
ถามว่ามันยังมีอยู่ไหมมันก็ต้องมีเป็นปกติใช่ไหมคะแต่ว่าเรื่องกลิ่นแล้วก็มันก็จะลดลงด้วย
อือหืออือหือ กระชับไหมฮะพวกผิวพงผิวพรรณ
แล้ว กระชับขึ้นไหมคะ
ใช่ค่ะผิวพรรณก็ดีขึ้นหน้าก็เปล่งปลั่งขึ้นก็อย่างที่บอกว่าพอข้างในมันดีแล้ว
สิวไม่มีแล้วนี่
เนียน
ไม่มี
อ่
มากเอากล้อง
ค่ะ
า
ซูมหน่อยแล้
สิวไม่มีแล้วนี่นี่
ว หน้าเนียนผิวดีผิว
ค่ะ
นี่เป็นนางสาวไทยปี52นะ 52 53 54 5นี่4
เนียนมาก ใช่
ปีแล้วนะ
4 ปีแล้วค่ะ
ถ้าเกิด กลับไปประกวดอีกผมว่าได้อีกอ่ะ
เอาจริง
ตอนนั้นได้ตำแหน่ง Miss Body Perfect ค่ะ
เออ
Miss Body Perfect
อ่า
Body ได้หน้าไม่ได้ตอนนั้น
ตอนนี้นี่ได้ Miss เลยนะถ้าไปประกวดอีกนะอ้าวจริงๆดูสิ
ใช่ โหย
ค่ะ
เนียนกริบตอนแรกมีกระฝ้าจุดด่างดำไหมคะ
เนียนแบบอืม
มีค่ะแล้วก็เป็นกะที่แบบเป็นคนเป็นกรรมพันธุ์อยู่
โอ้
อ๋
แล้วอะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
โหอันนี้ยากนะ
อ
กระฮอร์โมนกระกรรมพันธุ์อันนี้เป็นกระที่เราควบคุมไม่ได้เออ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราทำงานแบบนี้ยิ่งเพียถ่ายแบบเหมือนถ่ายชุดว่ายน้ำถ่ายอะไรเงี้ยค่ะก็ต้อง outdoor กลางแดด
มึก อ่าฮะอ่าฮะ
อืมโอ้โห
ตลอด แล้วเป็นคนที่แพ้ครีมกันแดดด้วย
อ๋อ
เหมือนเวลา
อ๋อ
แย่เข้าไปใหญ่เลยใช่ใช่
ทาแล้วจะแบบเป็นผื่นเนี่ยก็ไม่ทาดีกว่า
ก่อนที่รับประทานคลาร่าพลัสเนี่ยตอนนั้นคงจะไม่สูงเท่านี้ใช่ไหม
ค่ะ สูงเลยแต่ว่าก่อนที่จะทานคลาร่าพลัสถามว่าทานอย่างอื่นไหมทานแต่คือต้องทานประมาณ10
สูงมากค่ะ
เม็ดก่อนนอนอ่ะอันนี้ช่วยผิว
โอ้โหเป็นกำเลยนะ
อันนี้ช่วยอันนี้นี่ช่วยนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะทุกอย่างเวลาปวดท้องประจำเดือนก็ต้องพกยาแก้ปวดอีกอย่างหนึ่งยานู่นยานี่อย่างแต่ว่าพอมีคลาร่าพลัสเราเม็ดเดียว
สมองผิวใบหน้าอะไรต่างๆ
จบ
มีทุกอย่างจบ
โอ้โห จบเลย
คือไม่ต้องไปอะไรวุ่นวายเลย
ใช่ค่ะ
ยำเลย
สำหรับใครที่แบบสาวๆที่ไม่ชอบความวุ่นวายไง
ค่ะถูกต้อง
อ้าวแหมพูดขนาดนี้บอกเขาสูงไหมเอาให้ลุกขึ้นยืนดูหุ่นหน่อยได้ไหมคะโชว์หุ่นนิดนึงเดี๋ยวจะบอกว่า
ผมอาย นี่เป็นไง
โอ้โห นี
นี่นะครั่บ
ดูหุ่นดูหุ่น
คือ
Miss Perfect
ค่ะ
ปี 2552 หุ่นเขาเป็นอย่างนี้นี่เอง
มิส ใช่ นี่ไงหุ่นเขาอย่างนี้แห่ละโอ้โหเด้งมาก
นี ใครอยากจะเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ก็
คาราพัส
เคล็ดลับ เคล็ดลับไหม
ใช่ค่ะเป็นเคล็ดลับง่ายๆที่ผู้หญิงทุกคนคือต้องทานอยู่แล้วอ่ะมันเป็น
อืม
ค่ะ
เรื่องที่แบบผู้หญิงแล้วไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงอย่างสาวๆไง
อ๋อ
เพราะว่ามีเพื่อนสนิทเป็นกระเทยใช่ไหมง่ายๆพูด
สาวประเภท
อ้า
ง่ายๆ
สอง
ยกระเทย
เออคือถึงเขาไม่เป็นประจำเดือนแต่ว่าเขาอยากผิวออร่าเขาก็ทานได้
ผิวอ่า
ก็ใช่ไง
ก็ทานได้เหมือนกันเขามาแอบทานของเพียร
กระเทยนี่เรื่องผิวพรรณนี่เขาต้องการ
จริงเหรอ
<laughs> ใช
โอ้เขาต้
มากใช
่ค่ะ
องเป๊ะนะ
่
ถูกต้อง
เอาอยากเห็นภาพแต่ก่อนนะว่าแต่ก่อนภาพ before after เป็นยังไงไปดูภาพหน่อยแล้ว
มีด้วยเหรอ
มีสิ โอ้โห เดี๋ยวนะอันนี้ใครคะเนี่ย นี่ใครคะโอ้โหแล้วดูตอนปัจจุบันนี่สิ
อันนั้นเหรอ
ค่ะ
เด้งมาก
อายนะคะ
อันนั้นเมื่อกี้ลูกป้า
<laughs> ลูกพี่ลูกน้องค่ะญาติ
ลูกป้า
อ๋อย่านห่าง
ห่างๆ
อืม
ใช่ค่ะ
ห่างห่างแล้วห่างไปเลย
แล้วก็ที่สำคัญคือเพียรให้คุณแม่รับประทานด้วยเพราะคุณแม่เราก็วัยทอง
อ๋อเหรอคะ
อ
ใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ใช่
ืม
คุณแม่ก็โอเคขึ้นมาก
คุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ
คุณแม่บอกว่าเนี่ยแม่รู้สึกสาวเด้งจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ นี่นี่วันหลังพาคุณแม่มาด้วย
วันหลังพาคุณแม่มาด้วย
เอ
ได้ค่ะแม่
ไหม
อวันหลัง
ไม่ยอมแก่นะคะแต่งตัวนี้ต้องเหมือนเพียรทุกอย่างเพราะฉะนั้นเวลาเพียรทานอะไรหรือทำอะไร
อ๋อ
โอ้นึกภาพออก
แม่เอาด้วย
นึกภาพออกเลยเนี่ย
ค่ะแม่ก็แบบโอ้แดนกระจายไปเที่ยวเลยก็แม่ชอบ
โอ้
วันนี้ต้องเชิญคุณแม่มานะวันหลัง
ค่ะ
ครอบครัวเป็นสุข
เนาะ อ้าวอยากจะให้ฝากอะไรนิดนึงค่ะถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่แบบว่าอยากจะมีสุขภาพผิวสวยใสรวมไปถึงหุ่นรูปร่างดีรวมไปถึงหลายคนเนี่ยปวดท้องประจำเดือน
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะก็อย่างทุกวันนี้นะคะชีวิตการทำงานคนมันก็รีบเร่งนะคะการดูแลสุขภาพที่บอกว่าออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอเพียรบอกว่ามันอาจจะยังไม่พอ
อืม ครับ
เหมือนวันหนึ่งก็ทำงานทั้งวันแล้วขับรถทั้งวันจะไปออกกำลังกายตอนไหนจะไปทานอาหารดีๆตอนไหนคือทุกคนก็รีบๆอย่างนี้ค่ะ
อืม
หันมาดูแลตัวเองด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ที่สามารถดูแลได้ทั้งตั้งแต่ข้างในจนถึงข้างนอกค่ะแล้วก็จะทำให้คุณสุขภาพดีด้วยแล้วที่สำคัญไม่ต้องใช้ของแพงค่ะ
ค่ะ นี่ไง
อืม
นี่ราคาประหยัดแถมยังสวยด้วย
โอ้ ถามนิดนึงหลายคนกลัวบอกว่าทานแล้วอ้วนหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ไม่อ้วนเนี่ยอ้วนจะเป็นแบบนี้เหรอคะ
รู้แบบนี้เหรอฮะ แม่แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์เลยแล้วอย่างนี้เนี่ยราคาตอนแรกเอ้ยราคาถูกอย่างนี้เรากล้าทานไหม
ราคาถูกอย่างนี้กล้าทานไหมตอนแรกก็ต้องคิดก่อนแต่คือตอนที่พี่ออยเอามาให้เรายังไม่รู้ไงว่ามันเท่า
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่
ไหร่
อ๋อ
เราก็ทานไปก่อนพอยิ่งทานแล้วตอนแรกฟรีพอยิ่งทานแล้วแบบเฮ้ยมันจะดีขนาดนี้เหรออะไรเงี้ยปกติเวลาเราไปซื้อวิตามินแบบ
ตอนแรกฟรีตอนแรกฟรี ค่ะ
B วิตามินซีอะไรแบบก็กระปุกแล้วแบบพันสองพันแล้วอะไรเงี้ยถ้าจะเอาของดีๆแต่นี้เป๊ะจริงๆค่ะแล้ววันนี้มาก็ไม่อยากขายของแพง
โอ้โห ใช่ ค่ะ ค่ะ
ของดี
ค่ะ
ราคาประหยัดนะคะปกติกล่องละ690 บาท
คืออยากจะบอกว่าถูกมากนะ690
แต่ที่เรา
690 บาท
แล้วได้อย่างเงี้ย
มีช่วงโปรโมชั่นนี่
อ้าวใช่สิ
ใช่เราซื้อสมมติว่าใครซื้อ4กล่อง
ใช่
4กล่องค่ะแค่ 2,760 บาท
ไม่ใช่แต่เรามีแถมด้วย
แถมด้วยอีก1 กล่องก็คือ้ได้ทั้งหมด5กล่อง
โอ
5 กล่องใช่ 2,760 บาทใช่
แค่ 2,700อือฮึ
โอ้
ไหม
ค่ะ
โหเอารีบโทรมาเลยนะคะตอนนี้นะคะ1กล่อง290
อืม
บาทและถ้าใครซื้อ4กล่องแถมฟรีไปเลย1 กล่อง
หนึ่งกล่อง
ถ้ากับว่า5กล่อง 2,760 บาทเท่านั้นเองนะคะ
เท่านั้นเองนะ
ถ้าอยากจะผิว
ค่ะ
ครับ
สวยหน้าใสภายในกระชับดับกลิ่นก็ต้อง claraplus
ไอ้กล่องของเรามีการเปลี่ยนแปลงด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะกล่องเนี่ยนะคะต้องบอกนิดนึงค่ะว่า
อือฮึ
หลายคนนะคะจะเจอทั้งตัวเลขตรงนี้แล้วก็ชื่อเนี่ยอยู่ด้านหน้าบางคนก็เจอเอ๊ะอยู่ตรงด้านข้างกล่อง
ข้างกล่อง
ก็เลยงงว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยมันมีของจริงของปลอมของแท้ยังไง
อันไหน อันไหนหรือว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอมแต่จริงๆแล้วแท้
ค่ะ
ทั้งหมดเลยแท้ทั้งหมืดไม่ว่าตัวเลขจะอยู่ด้านข้างกล่องหรือว่าอยู่ด้านหน้ากล่องมีแต่ของแท้ตอนนี้คลาร่าพลัสไม่มีของปลอมนะคะการันตีเลยนะคะว่าคลาร่าพลัสไม่มีของปลอมนะจ๊ะเพียงแต่ว่าล็อตแรกเนี่ยตัวเลขอยู่ด้านนี้ล็อตหลังเนี่ยตัวเลขอยู่ด้านนี้แค่นั้น
อ ม
อ่า
อ
เองนะคะก็ให้เข้าใจตรงกันรวมไปถึงแผงตรงนี้ด้วย
ื ม
ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น2แผงนะคะแต่อันนี้เนี่ยเป็นแผงเดียวจะได้ง่าย เวลาพกพาไปไหนเนี่ยแผงเดียวจบแผงเดียวเอาอยู่
โอ้โหสุดยอดจริงๆค่ะ
สะดวกสบาย
ค่ะ
สะดวกมากๆเลยจริงๆพี่ไทย
รับประทานเนี่ยก่อนนอน2 เม็ด
จบ
อืม
ไม่ต้องวุ่นวาย
ใช่ค่ะตื่นมาก็เด้งเลย
นี่ อ๋อ
โอ้โ
เริ่
เด้ง
ม
ห
เลยอยากรู้เด้งขนาดไหนต้องลอง
มาเด้งเลยนะครับขอบคุณน้องเพียสนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
นะครับขอบคุณมากนะครับ
ซันคลาร่าสูตรดั้งเดิมของแท้ต้องสีชมพูจัดจำหน่ายโดยบริษัทสตาร์ซันชายจำกัดเท่านั้น และได้รับหนังสือรับรองทางการค้าจากกรมทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งบริษัทสตาร์ซันชายยังไม่หยุดยั้งพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์จากซันคลาร่าสูตรดั้งเดิม ปรับปรุงสูตรใหม่เป็นคลาร่าพลัส เพิ่มความเข้มข้น เห็นผลไวกว่าเดิม ของดี ราคาประหยัด คลาร่าพลัสรับประกันไม่มีของปลอม ประกาศเตือนผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงซันคลาร่าภายใต้ลิขสิทธิ์ของบริษัทสตาร์ซันชายจำกัด บริษัทสตาร์ซันชายจึงขอประกาศเตือนผู้บริโภค อย่าหลงเชื่อ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกล่องสีอื่น ที่ใช้ชื่อเดียวกับซันคลาร่าแต่เปลี่ยนไปใช้กล่องสีอื่น ซึ่งไม่ได้จัดจำหน่ายโดยบริษัทสตาร์ซันชายจำกัด วิธีการสังเกต 1. สังเกตที่โลโก้แบรนด์สินค้า ต้องเป็นลักษณะดังนี้ 2. สีกล่องของแท้ต้องเป็นสีชมพู และมีลายน้ำของบริษัทสตาร์ซันชายจำกัด 3. นโยบายของบริษัท ถ้าเป็นกล่องสีอื่น แสดงว่าไม่ใช่ลิขสิทธิ์ของบริษัทสตาร์ซันชาย ของแท้ต้องเป็นกล่องสีชมพู ฉะนั้นหากผู้บริโภคท่านใด รับประทานซันคลาร่ากล่องสีอื่นเข้าไป ซึ่งอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงใดๆ ขอแจ้งให้ทราบว่า บริษัทสตาร์ซันชายจำกัด ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น กับซันคลาร่ากล่องสีอื่น ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัทสตาร์ซันชายจำกัด อย่าลืมของแท้ต้องกล่องสีชมพู ของแท้ต้องกล่องไม่เปลี่ยนสี